วันนี้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีทั้งเรื่องของอารมณ์ความรักความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นความรู้สึกเศร้าเสียใจจากอดีตที่มันเคยผ่านพ้นไปแล้วก็ได้นะ แต่คุณยังกลับมาคิดแล้วก็ทำร้ายตัวเองอยู่นั่นไปนะคะ จริงๆแล้ว ต้องบอกว่ามีคนที่ปรารถนาดีต่อคุณเสมอนะ เพียงแต่คุณเนี่ยไม่ค่อยหันมามองสิ่งที่มันยังเหลืออยู่ คุณมองแต่สิ่งที่มันได้สูญเสียไป ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ มีคนเข้ามาคอยหยิบยื่นน้ำใจให้คุณด้วยซ้ำสำหรับสาวๆที่เกิดวันอาทิตย์คะ เขาอาจจะเป็นเด็กกว่า หรืออาจจะเป็นคนที่เรารู้จักกันมานานแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน ซึ่งจริงๆอยากให้คุณเปิดโอกาสรับในสิ่งพวกนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ อดีตได้ผ่านพ้นไปแล้ว คิดไปเสียใจไปเพื่ออะไรคะ เพื่อทำร้ายตัวเองเหรอ เดี๋ยวกลับมาที่คุณผู้ชายด้วยนะคะ คุณผู้ชายคะ ผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์ จริงๆ อดีตได้ผ่านพ้นไป วันนี้มีโอกาสที่คนจะ มีใครเข้ามานะ มันไม่ได้หมายถึงเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวก็เป็นถ้าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นผู้ชายก็จะมีคนที่อ่อนกว่าคุณเข้ามาในชีวิต ลักษณะของผู้หญิงที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยขี้เล่นเด็กๆหน่อย อาจจะเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นแมนๆหน่อย แต่น่ารักนะคะ เป็นเพื่อนสมัยเก่าก่อน ที่เรารู้จักกันอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานอะไรก็ได้ ขอให้คุณทั้ง ผู้หญิงและผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์คะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีรักใหม่ที่สุขสมใจนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะบอกว่าครอบครัวของคุณเนี่ย มันก็มีบางอย่างซึ่งอาจจะไม่ถูกใจคุณนะ ขอให้คุณคิดถึงความเป็นครอบครัวคิดถึงลูกของคุณไว้นะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณผ่านพ้นไปได้นะ คุณอยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแหละ แต่บางเรื่องเราก็อาจจะต้องปล่อยวางบ้างเช่นกันนะคะ